สวัสดีครับ หลังจากอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น 17.0.10.030 นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูบันทึกการอัปเดตก่อนนะครับ OS Android 15 นะครับ ไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากอัปเดตกันต่อเลยครับ หลังจากอัปเดตนะครับ การตั้งค่าแป้นพิมพ์ที่ถูกตั้งไว้ถูกรีเซ็ตนะครับ ทำให้ตัวอักษรที่พิมพ์นะครับ ไม่ตรงกันครับ เมื่อตัวอักษรไม่ตรงกันนะครับ การตั้งค่าแป้นพิมพ์ที่เคยบอกไปในคลิปแรกนะครับ ใช้ไม่ได้ผลนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูนะครับ นี่ครับ การตั้งค่าแป้นพิมพ์จริงของระบบครับ เลือกบลูทูธคีย์บอร์ดนะครับ นี่ครับ ภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ครับต้องเปลี่ยนเป็นไทยเกษมมณีนะครับ แต่ไม่สามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ จากตรงนี้ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ครับ แต่สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขียนว่าผู้ใช้เลือกนะครับ แต่ผมไม่ได้เลือกอะไรนะครับ ครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ให้คุณเลื่อนลงมานะครับ แผงควบคุม แล้วก็แผงควบคุมตรงนี้นะครับ ก่อนหน้าจะอัปเดตนะครับ จะไม่มีภาษาไทยเขียนใต้สัญลักษณ์พวกนี้นะครับ ต้องจำไอคอนเอานะครับ ว่าแต่ละอย่างคืออะไร แต่ตอนนี้นะครับ ผ่านการอัปเดตมาใหม่นะครับ ใต้สัญลักษณ์มีข้อความบอกทุกอันเลยนะครับ ว่าอะไรคืออะไร มาเรื่องแป้นพิมพ์กันต่อนะครับ การตั้งค่าแป้นพิมพ์มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ กำหนดค่าแป้นพิมพ์จริงนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะ นี่ครับ นี่ครับ บลูทูธคีย์บอร์ด นี่ครับ เท่านี้นะครับ ก็ตรงแล้วนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เข้ามาที่บลูทูธนะครับ แล้วกดสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาที่การเชื่อมต่อบลูทูธคีย์บอร์ดนะครับ มาเลือกที่แป้นพิมพ์จริงด้านล่างครับ นี่ครับ แล้วก็มากดบลูทูธคีย์บอร์ดตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นไทยเกษมณีจากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปที่แล้วเป็นข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ครับเราจะมาลองการใช้งานโหมด PC นะครับ ผมจะพูดถึงแอปพลิเคชัน 5 ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะขอพูดถึงเรื่องแผ่นจดบันทึกก่อนครับ ถ้าเข้ามาในโหมด PC หน้าต่างก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดปกตินะครับ ก็จะมาเป็นหน้าต่างเต็มแบบนี้ครับ นี้นะครับ เปิดปิดได้นะครับ ว่าจะให้ใช้นิ้วร่วมด้วยไหมนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งแขนไว้ ถ้าตั้งแขนไว้ก็จะไม่ติดนะครับ จะติดเฉพาะปลายปากกาอย่างเดียวนะครับ การตอบสนองค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับการใช้ปากกาในการเขียนไม่ถือว่าฝืดหรือว่าลื่นนะครับ ต่อไปครับภาพถ่ายเราสามารถเลือกภาพถ่ายเข้ามาได้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะลองเลือกให้ดูสักรูปหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้นำภาพเข้ามาแล้วนะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ผมทำก่อนอัปเดตนะครับ ครับก่อนอัปเดต 17 นะครับ ก่อนอัปเดตนะครับ เราไม่สามารถแก้ไขภาพได้เลยนะครับ ภาพที่นำเข้ามาเพิ่มในโน้ตนะครับ ภาพตัวนี้นะครับ เราเอามาแค่มีไว้เพื่อประกอบเฉยๆนะครับ ขีดเขียนอะไรตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เอาเป็นว่ามันเขียนได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นชีตนะครับ ผมจะลองเข้าไปดูแบบไม่มีอะไรก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนเป็นตาราง Excel นะครับ สามารถใส่สูตรได้นะครับ ผมลองใส่สูตรคำนวณมาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ใส่เป็น 6 นะครับ 6 7 67 ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สูตรคำนวณตรงนี้ก็สามารถใส่ได้ปกตินะครับ ต่อไปนะครับ จะมาดูแบบฟอร์มที่มีให้นะครับ ก็จะเป็นรายการสินค้าที่ต้องทำงบประมาณประจำปีนะครับ ผมจะเลื่อนไปด้วยความเร็วนะครับ สามารถ stop หยุดอ่านได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใบแจ้งหนี้ใบเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับรายการค่าใช้จ่ายเหมือนเราไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ ครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับเราสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับรหัสพนักงานชื่อแผนกผู้จัดการวัตถุประสงค์ ค่าเที่ยวบินนะครับหมายเหตุหรือว่าอะไรตรงนี้นะครับแก้ไขได้หมดเลยนะครับ ผมจะลองใส่ให้นะครับ เราบินสักกี่บาทดีครับเอาสัก 7,000 ก็แล้วกัน นะครับค่าบิน 7,000 ค่าโรงแรมนะครับเรานอนห้องวีนะครับเอาคืน 30,000 ไปเลยนะครับ โอเคครับ 37,000 นะครับใส่ตัวเลขได้ทุกบรรทัดนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มบรรทัดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นแอปวาดภาพนะครับแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับวาดภาพอันนี้ผมจะ test ปากกาให้ดูนะครับ
Oh my god. Did you? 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 Oh my god. Did you?
Oh my god.
ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น cap cut นะครับ ตอนคุณส่งออกวิดีโอนะครับ จาก cap cut นะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ค่อนข้างนาน คุณต้องการออกจากโหมด PC หรือไม่ กดยกเลิกนะครับ ก็จะอยู่ต่อ แต่คุณกดออกก็จะดีดออกไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ คุณอาจจะสงสัยนะครับ ว่ามันมีไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ นี่ครับ 4 บวก 3 นะครับ เมื่อคุณได้ผลลัพธ์นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนสัญลักษณ์หรือใส่เพิ่มแก้ไขตรงไหนได้ก็ได้นะครับนี่ครับ แป้นพิมพ์นะครับ แป้นพิมพ์จำเป็นต้องมีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เหตุผลนะครับ ว่าทำไมต้องมี ถ้าคุณไม่มีคีย์บอร์ดนะครับ แป้นพิมพ์ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่เราคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจากหน้าจอ 11 นิ้วคุณก็จะเหลือหน้าจออยู่แค่นี้ครับ ถ้าเกิดคุณใช้เป็นแบบแป้นพิมพ์ลอยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะเล็กลง แต่ตัวที่ลอยตรงนี้นะครับ มันก็จะบดบังวิสัยทัศน์เหมือนเดิมนะครับ ทำให้เรามองเห็นได้ไม่เต็มจอนะครับ นี่ครับ สามารถขยายได้นะครับ สังเกตที่มุมนะครับ จะขึ้นสีแดงเมื่อเราปล่อยนะครับ ก็จะถูกปรับให้กลายเป็นแป้นพิมพ์ขนาดมาตรฐานนะครับถ้าคุณลากแป้นพิมพ์ลงมาที่ขอบล่างของจอนะครับ สังเกตแถบสีฟ้านะครับ เมื่อแถบนี้ขึ้นมาแล้วคุณปล่อยก็จะกลับเป็นแป้นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าจะเอาแป้นพิมพ์ลอยเหมือนเดิมก็กดแบบนี้ครับ แล้วก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ ถ้ากดปุ๊บก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ครับ หรือจะเป็นแบบแยกสองฝั่งก็ได้นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ประมาณนี้ ถ้าคุณมีคีย์บอร์ดนะครับ นี่ครับ คุณก็จะมองเห็นได้เต็มจอ แล้วก็ทำอะไรก็สะดวกขึ้นนะครับ ไม่ต้องเอื้อมมือไปเอื้อมมือมาจิ้มโน่นจิ้มนี่นะครับ ไม่ต้องเอื้อมมือไปจิ้มนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ทาง Lenovo เขาได้แถมกระเป๋าใส่อุปกรณ์เสริมมาแล้วนะครับ ซื้อติดไว้หน่อยก็ไม่เสียหายนะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับ มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ ซึ่งสะดวกกว่าเยอะนะครับ เบาเสียงเพิ่มความสว่างลดเสียง ซึ่งก็ถือว่าสะดวกครบนะครับ ในแป้นพิมพ์ ตัวนี้ก็จบเหมือนกันนะครับ ถ้ามีเมาส์อีกตัวหนึ่งนะครับ คุณแทบจะไม่ต้องเอื้อมมือไปสัมผัสหน้าจอเลยครับ ถ้าอุปกรณ์เสริมคุณมีครบทั้ง2อย่างนะครับ ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ